สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ มากันที่ธาตุไฟ หนึ่งถึงสิบหก สิงหาไปกันที่เดือนสิงหาการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณ จะเป็นเช่นไร นะจ๊ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก วางวันที่ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ คุณเกิดวันที่เท่าไหร่ อยู่ในธาตุอะไรอยู่ในราศีอะไรก็ไปดูที่ใต้คลิปนะจ๊ะ อ่ะ มา ดูให้ล่วงหน้านะคะ ในเดือนนี้ในเดือนหนึ่งถึงสิบหกสิงหาจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณบ้าง มองถึงความคิดมาก มองถึงสถานการณ์ที่มัน มีอะไรหลายๆอย่างที่คุณคุ้นคิดอยู่ในใจที่บอกใครไม่ได้ อาจจะมองถึงเรื่องเงิน อาจจะมองถึงเรื่องชีวิตที่ต้องฝ่าฟัน หรือมองถึงไอเดียใหม่ๆในการทำงาน โอ้ ชีวิตต้องฝ่าต้องฟัน บางคนอาจจะตกงานแบบกระทันหัน หรือระวังอุบัติเหตุเพศภัยจากภัยธรรมชาติลื่นหกล้ม รถเฉี่ยวรถชนระวังระวังไม่ใช่ระแวงนะคะ ให้ระมัดระวังเท่านั้นเอง นะจ๊ะ โอ้แม่เจ้า มีความรักเข้ามานิดหนึ่ง อ่ะ มา คือจะบอกว่าไพ่ของคุณน่ะมันดูย้อนแย้งดูไปไหนไม่เป็นเลย เอ่อกำลังสับสนอะไรหรือคิดมากจนมันปิดบังไพ่ ไม่ยอมให้เห็นอะไรเนี่ย มันสับสนอลหม่านไหม รู้สึกแบบนั้นไหม อ่ะ เป็นการพยากรณ์หนึ่งถึงสิบหกสิงหาไพ่ใบแรกเป็น Queen of Cup อืม คุณอาจจะอยากอยู่คนเดียวช่วงนี้นะ มีเรื่องที่ ไม่รู้จะพูดจากับใคร เกินที่ คนอื่นจะเข้าใจความรู้สึกของคุณได้ นะจ๊ะ อ่า มีเรื่องคิดมาก มีเรื่องคิดมากคิดหนักอยู่หลายหลายสิ่งหลายหลายอย่าง อยากอยู่เพื่อ อยากอยู่คนเดียวเพื่อหาทางออกไหม หาพื้นที่ระบายสักหน่อยดีไหมคะ หรือว่าเยียวยาตัวเองไปสักนิดนึง เพราะว่าคุณอาจจะมีความเศร้า มีความซึมเศร้าเหงาซวงอยู่ลำพัง อืม มันเป็นความคิดมากที่มากเกินไปนะช่วงนี้นะคะ เอ่อ มันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจการงานการเงินปัญหาที่มีอะไรมันเสียใจอยู่ในความรู้สึก ซึ่งทำอะไรไม่ค่อยได้นักในช่วงนี้ อาจจะมองถึงมีความสุขแต่มันมีความสุขที่ มันดูโดดเดี่ยวเนาะ <laughs> มันดูโดดเดี่ยวค่ะ อืม เหมือนเหมือนคุณต้องสู้อะไรเพียงลำพังอยู่คนเดียวอ่ะ เออ หรืออาจจะเป็นค่าใช้จ่าย เป็นเงินทอง เป็นเรื่องที่ต้องขบคิดในชีวิตประจำวัน อืม <coughs> คุณอาจจะเป็นคนที่ดูแลคนอื่นก็ได้นะ เออ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนเก็บเงินอยู่เหมือนกัน ก็ใช้เก่งเก็บเก่งก็ได้ นะจ๊ะ มีทรัพย์อยู่นะ เป็นคนมีทรัพย์ แต่สิ่งที่คุณกังวลใจอ่ะ มันอาจจะมาเพราะว่า เงินที่หามาได้เราไม่ได้ใช้คนเดียว <laughs> มีคนมาช่วยใช้เงินเราหรือเปล่าจ๊ะ คือเงินหามาได้เท่าไหร่ก็ออกไปมากเท่านั้น ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ใช้เงินคนเดียวไง มันมีความรู้สึกอ่อนไหวอยู่ข้างในอะ คุณเป็นคนจิตใจดีนะ เป็นคนที่จิตใจดีงามมาก มีความอ่อนโยนทางจิตใจ แต่หวั่นไหวง่ายอ่ะ ข้างในอ่ะ เป็นคนที่คิด เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยแหละ อืม เป็นคนนึกถึงความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าความรู้สึกของตัวเองด้วยซ้ำ เออ มันก็เลยทำให้คุณแบบรับภาระแบกรับความรู้สึกไว้คนเดียวนะจ๊ะ การงานเนี่ยนะ การงานบางทีก็ดูไม่ราบรื่นเลย บางคนกำลังมองหา อยากจะออกจากงาน มีความไม่มั่นคงทางอารมณ์ อยากทำตามใจตัวเองเหมือนกัน อยากจะตัดสิ่งต่างๆออกไปจากชีวิต <coughs> คนรอบข้างนำปัญหามาให้ นำอุปสรรคมาให้ นำปัญหาให้คุณต้องขบคิด แก้ปัญหาอยู่เรื่อยๆ ปัญหาของเราก็มากเกินพอ แต่เจอปัญหาของคนอื่นอีกอย่างเงี้ย เออ เอ่อ มัน มันไม่ค่อยมีสมาธิเลยนะ มันมีเรื่องบางเรื่องรบกวนจิตใจคุณที่ไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยนะช่วงนี้นะจ๊ะ อารมณ์ อารมณ์มันไม่ค่อยสุขในเรื่องของการทำงาน ก็มีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นหรือมองหาไอเดีย มองหาสิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิตอยู่นะ เพียงแต่ว่าบางคนบางทีอะคิดคนเดียวทำคนเดียวมันก็ดูเหนื่อยเนาะ มันก็ดูเหนื่อยมากๆเลยเหมือนกัน นะคะ กังวลในเรื่องของเงินเข้าซ้ายออกขวาเข้ามาออกไป ในลักษณะแบบนั้น การทำงานนะคะ ถ้าคุณปล่อยใจสักนิดนึงนะ หรือว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นปัญหาค่าใช้จ่าย ต้องจัดการในเรื่องของเวลาด้วยทำงานหลายอย่าง บางคนทำงานประจำด้วย แล้วก็ทำงานพิเศษด้วย เออ อารมณ์เนี้ย อารมณ์เนี้ย แต่คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในชีวิตนะ สุดท้ายก็จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อยู่ดีนั่นแหละ คุณเป็นคนมีความมุ่งมั่นมากๆเลย เออ แบบว่าถ้า ถ้าเทียบกับคนอื่นเนี่ย คุณสามารถจะผ่าฟันผ่านพ้น แต่ฝ่าจะผ่านพ้นจะฝ่าฟันไปได้ แต่ละครั้งเนี่ย มันก็สาหัสสากรรจ์อยู่ มีคนอื่นสิ่งรอบข้างนำแต่ความทุกข์มาให้นะจ๊ะ คุณเป็น อ่า ช่วงนี้อาจจะมีโชคเล็กๆน้อยๆ หรือมีเงินทุนหมุนเวียนมา ก็ดีหน่อย ก็ดีหน่อย ถามว่าดีไหม เอ่อ ก็ดีนะ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะเริ่มคิดถึงการวางแผนการศึกษาหาความรู้การเรียนพิเศษ การทำอะไรเพื่อส่งส่งผลต่ออนาคตในวันข้างหน้าของคุณเอง เนี่ยมันมีปัญหามีอุปสรรคที่คุณจะต้องฝ่าฟันหลายๆด้านเลยทีเดียวเชียว ในใจเนี่ยยังคงแบบแบกรับอะ ในใจเนี่ยยังคงพยายามที่จะบริหารจัดการชีวิตตัวเองอย่างดีนะ ด้วยทุนที่มีด้วยในตัวเองที่มีความพร้อมในหลายๆอย่าง คุณมีจุดแข็งคือมีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง เออ เออ คุณไม่ลำบากเกินไปหรอกค่ะ การจัดการกับทรัพย์สินเงินทองอย่างชาญฉลาดไม่ลำบากเกินไปแต่ก็ทุกข์ใจน่าดู โอ้ ลักษณะแบบนั้น ไม่ลำบากเกินไปแต่มันทุกข์ใจน่าดู อืม มีรายได้บางคนอาจจะมีรายได้ในส่วนต่างๆเข้ามาจุนเจืออยู่เสมอๆนะ อืม จะพึ่งพาใครยากนะ แต่คนที่พึ่งพาคุณมีเพียบ มีเพียบ อืม บางคนอาจจะมีมรดกเก่า อาจจะมีคนที่ตัวคุณเองมีศักยภาพ มีครอบครัว มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอยู่ แต่ให้ระวังความแข็งก้าว ระวัง สิ่งที่คุณควรระวังคือความแข็งกร้าว ไอ้ความแข็งกร้าวเนี่ยใช้กับ ใช้กับการฝ่าฟันอุปสรรคดีค่ะ แต่ถ้าใช้กับสิ่งรอบข้างใช้กับคนจะไม่ดี ใช้กับใช้กับอารมณ์จะไม่ดี แต่ถ้าใช้ความแข็งกร้าวฝ่าฟันอุปสรรคจุดหมายปลายทางนั้นอยู่ไม่ไกลค่ะ อยู่ไม่ไกล อือหือ มันดูสับสนนะจริงๆนะ <laughs> ดูย้อนแย้ง ดูสับสน ดูเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ชีวิตเหมือนลมเพลมพัด ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรเข้ามาให้เหนื่อยให้ท้อ เออ ฟ้าใหม่มันกำลังจะมาแล้วล่ะ ช่วงเป็นช่วงเวลาแห่งที่คุณจะต้องมีอุปสรรค มีความขัดข้อง ต้องใช้ความอดทน เชื่อมั่นในตัวเอง ว่าคุณจะก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายได้ เหนื่อยทีเดียวเชียว <laughs> สถานการณ์ก็คือการเงินยังรุ่มรุ่มดอนดอน บางคนอาจจะขาดเงินสดชั่วคราวก็ได้ อาจจะเป็นด้วยพิษเศรษฐกิจ อาจจะเป็นงานหลายอย่าง แต่เงินไม่เข้ามาตามที่เป้าหมาย เงื่อนไขของการวางแผนการทำงานหรืออะไรก็ตาม ดูหงุดหงิดอยู่ลึกๆค่ะ บอกใครก็ไม่ได้นะจ๊ะ บางทีก็เจอคนที่แบบพูดจาและทำให้เรารกหูรกตารกใจอ่ะ เออ ไม่ค่อยสร้างสรรค์สักเท่าไหร่อ่ะ มันมีความวุ่นวายเข้ามาเยอะจนทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ไหวแล้ว ไปพักผ่อนหน่อย ไปพักผ่อนหน่อยปะ ไปพักผ่อนหย่อนใจไปหาทางแบบ ฮิวใจตัวเองสักนิดนึงค่ะ บางทีอ่ะปัญหาการอยู่ในที่เดิมๆซ้ำๆหรือการอยู่ในสถานการณ์สิ่งแวดล้อมเดิมๆอ่ะ มันทำให้คุณหาทางออกไม่ได้ ถ้าอยากหาทางออกต้อง move ออกไปจากสถานที่ ที่คุณเคยอยู่สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งอาจจะปรับไปพักผ่อนต่างจังหวัดเดินทางไปไหนสักหน่อย เพื่อให้คุณได้มีพลังในการที่จะต่อสู้นะคะ สถานการณ์จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือความรู้สึกก็ตาม อืม จะดีขึ้น จะดีขึ้นแน่นอนนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ มาในเรื่องของความรักกัน อืมไหนดูเงิน งานเงินมีอะไรต้องระมัดระวังค่ะ งานมีอะไรต้องระมัดระวัง ขอดูซิการงานที่คุณต้องระวัง การเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะกลัวการเริ่มต้นใหม่ทำไปเถอะ ถ้าคุณกำลังจะคิดถึงงานที่คุณจะ เออ จะทำสิ่งนี้ดีไหมทำเลยค่ะ ลงมือเลย เราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่รู้ เอ่อ การลงทุนมีความเสี่ยงแต่อย่าลงทุนอย่างหนักก็แล้วกัน คุณจะได้รับอิสระพอในการที่ ที่มันทำให้คุณดูแล้วมันตื่นเต้นการเริ่มต้นใหม่อะไรก็ตามเงินล่ะ เงิน อาจจะใช้เงินไปกับครอบครัวอาหารการกิน พ่อแม่พี่น้องความช่วยเหลือใดๆก็ตาม ที่คุณกำลังจะต้องจัดการในเรื่องของครอบครัว อืม ครอบครัวเป็นคนที่รักครอบครัว คือไพ่แบบเนี้ยนะ มันต้องมีเงินสักสิบล้านนะถึงจะทำให้คนทุกคนในครอบครัวคุณมีความสุขได้อะ <laughs> อ่า คือ คือคุณเป็นคนใจดีนะ อะไรที่ช่วยได้ช่วยหมดแหละ ขนาดไม่มีตังค์ยังช่วยอ่ะ อ่านึกออกไหม เพราะฉะนั้นถ้าจะช่วยแล้วทำให้คนอื่นมีความสุขทั้งครอบครัวได้เนี่ยนะ ต้องมีสักสิบล้านยี่สิบล้านนะจ๊ะ โอเคไหม อ่ะ ครอบครัวมีความสุข คุณได้ช่วยคนอื่น คุณก็มีความสุขละอืม มากันที่ความรัก ความรักเนี่ย บางคนกำลังคิดมากในเรื่องของความรักอยู่ การการคิดการขอโอกาสการรอความสัมพันธ์คุณรู้ว่าความรักเนี่ย มันทำให้คุณคิดมาก แล้วก็ความรักที่คุณรอคอยเนี่ย บางคนรอใครกลับมาไหมจ๊ะ รอคนรักเก่ารอก็ส่งข้อความหารอให้เขามาประโลมใจ ซึ่งมันเป็นการประโลมใจที่แบบ คุณอาจจะอยากมี safe zone ของคุณบ้างนะเนาะ บางครั้งคุณรู้สึกโดดเดี่ยวเกินไปไหมเหงาเกินไปไหม ความรู้สึกมันทุกข์เกินไปหรือเปล่า คุณอาจจะอยากได้ใครสักคนที่เป็น safe zone ที่ปลอดภัยเป็นที่พึ่งทางใจของคุณได้ ในลักษณะแบบนั้น ความรักความรักความรัก บางทีอ่ะบางคนอาจจะอยากจะจบจากความสัมพันธ์ไปเลยโดยนึกในใจว่าจะจบไหมความสัมพันธ์นี้น่ะ อารมณ์ประมาณเหมือนก็ไม่อยากจบแต่มันอาจจะจบก็ได้นะ เออบางคนเลิกลากันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวหรือทะเลาะกันเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์หรือว่าอาจจะถกเถียงกันเบาๆแต่มันเป็นการกินใจที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งถอยห่างหรือถอยหนีออกไปก็สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้คุณไม่ใช่น้อยถ้าคุณรอคนรักเก่าหรือรอทะเลาะกับคนเก่าอยู่ทะเลาะกับคนรักในกรณีที่ทะเลาะกับคนรักแล้วเขาหายไปมันก็ทำให้คุณคิดมากคิดหนักแต่พยายามจะนิ่งพยายามจะนิ่งอืม ความรักเนี่ยมันเป็นเหมือนไปไปกลับกลับกันหลายครั้งหลายหนเป็นความรักที่ ที่บางทีเราอยากขอโอกาสเขาบางทีเราก็อยากตัดใจความรักเกิดความวุ่นวายในใจยังหาทางออกไม่ได้อยู่ดีอ่ะไปกันที่คนโสดซิจะมีใครเข้ามาไหม คุณกำลังหวงแหนบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือไม่หรือเป็นความรู้สึกของความรักที่รู้สึกถึงความไม่เท่าเทียมถูกแทงข้างหลังมาเหรอสถานการณ์คนรักของคุณน่ะ คนโสดเนี่ย บางทีคุณโสดแต่คุณมีคนในใจแล้วไม่มีสถานะ คุณไม่มีสถานะแต่คุณก็พร้อมจะอยู่ตรงนี้ค่ะคุณอาจจะพร้อมอยู่ตรงนี้ก็ได้ คุณอาจจะแบบมีความสุขกับ กับการที่คุณรอคอยรอแบบไม่มีหวังแต่ก็มีหวัง รอแบบไม่ตั้งใจแต่ก็ยังรออยู่อารมณ์ประมาณอย่างเงี้ย สถานะไม่มีคนโสดมีใครจะเข้ามาไหมตัวเลือกมีเข้ามาค่ะเพียงแต่ว่ามันเป็นตัวเลือกที่ ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีนักค่ะ ส่วนคนที่เป็นคนโสดแต่มีความสัมพันธ์ที่ไปรักใครชอบใครหรือเรามีใจที่ชอบใครก็ยังไปไม่ดีนักนะคะ อ่ะ สถานะไม่ชัดเจนล่ะสถานะไม่ชัดเจน ไปกลับกันค่ะ ยังอยากได้ยังต้องการแต่ถ้าต้องการความสัมพันธ์หรือ การที่ใครบางคนห่างหายไปจากชีวิตของคุณนั้นก็ต้องรอปรับความเข้าใจรอทำใจมันอาจจะชินชาแล้วก็ได้บางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรอกค่ะแต่ชัดเจนว่าถ้าเราทำใจได้กับความสัมพันธ์นี้เราก็สามารถที่จะไปกับความสัมพันธ์นี้ได้เช่นเดียวกันอ่ะ เอ่อ รักซ้อนถ้าคุณอยู่ในรักซ้อนค่ะ รักซ้อนยังเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจยังเกิดความทุกข์เริ่มต้นใหม่ไม่ได้ทำใจก็แล้ว รักซ้อนมีอย่างเดียวที่คุณจะทำได้คือต้องปลดปล่อยตัวเองออกมาจากสิ่งเหล่านั้นเพราะคุณรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นคืออะไรค่ะ รักซ้อนยังคงรักตัวเองให้เป็น ถ้ารักตัวเองเป็นแล้วคุณจะรู้สึกโอเคมากๆเลยนะ แต่ว่าถ้าคุณยังยึดติดคุณยังอยู่กับความสัมพันธ์นั้นมันก็ไม่ได้มีความสุขหรอกนะ ระวังในเรื่องของการยึดติด ระวังในความรักที่เป็นไปไม่ได้ด้วย เออ อือฮึ มัน มันออกอาการของคนที่แบบ ที่แบบยังมีแรงดึงดูดมหาศาลต่อกัน อาจจะเป็นแรงกรรมหรือแรงดึงดูดที่เราไม่สามารถปล่อยวางเรื่องของอดีต เราเคยมีความสุขด้วยกัน เราเคยรักกันเนี่ยแหละ โอเคไหม อ่ะ ไปกันที่ความรักของคุณในเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นรักเน้นๆจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณในเดือนนี้คะ รักเน้นๆจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณในเดือนนี้ คนที่คุณรักเขาคิดอย่างไรกับคุณความสัมพันธ์จะไปอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณ การเริ่มต้นใหม่ ยังหวงแหน ความรักที่ยังมีปัญหาและอุปสรรคความขัดแย้งไม่ได้มีคน ไม่ได้มีคนสองคนในมือก็ได้ ความรักยังดูทำให้คุณทุกข์ใจนะ ยิ่งอยากได้ยิ่งต้องการมากแค่ไหน ยิ่งไม่ว่าจะอยากได้หรือยิ่งอยากจะตัด ก็นำความทุกข์กายทุกข์ใจมาให้อยู่ดีค่ะ ยิ่ง ยิ่งความรู้สึกของคนที่อยากตัดมากเท่าไหร่ ก็ทุกข์ใจมากเท่านั้น ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามวิถีของมันค่ะ อืม เขาคิดยังไง เขาคิดอย่างไรกับคุณ The Lover เขาไม่ได้เลือกเราเนี่ย เขาไม่ได้เลือกเรา เขาสามารถตัดรอนความรู้สึกของเราได้ ความสัมพันธ์ที่มันไม่คืบหน้า ความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งในความต้องการ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีสถานะนั่นเลย เขาปล่อยเหมือนพูดตรงๆนะ เขาปล่อยคุณได้ คุณปล่อยเขาได้ไหมอะ เขาคิดยังไงกับคุณเหรอ เขามองว่าคุณอยู่ได้ไหม กับ กับ กับสิ่งที่เป็นอยู่ ถ้าคุณอยู่ได้ก็ไปต่อได้นะ มันมองถึงแบบ เขาอยากให้คุณยอมรับในสิ่งที่เป็นให้ได้ เพราะในเมื่อยอมรับอะไรบางสิ่งบางอย่างกันไม่ได้ มันก็ไปยากนะจ๊ะ อืม เขารักคุณไหม The Hermit คุณอาจจะดีลกับราศีกัน ราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เขารักคุณไหมเหรอ Knight of Pentacles Six of Swords ความผูกพันยังมีค่ะ ใช่ Two of Cups Love Love แต่รักแบบมีเหตุผลนะ รักที่เลือกไม่ได้ ถูกต้อง มันเป็นความรักค่ะ แต่เขาไม่ได้ทุ่มเทกับความรักแบบนั้น มันมีใจ มีไฟ มีความรัก แต่ มันไม่มีสถานะไหม เขาไม่ได้พยายามอะไรในความสัมพันธ์นี้เลยค่ะ เขาไม่ได้พยายาม อืม เขาไม่ได้ทำอะไร มันมีแรงผูกพันบางสิ่งบางอย่างที่มันขาดจากกันไม่ได้ค่ะ มันขาดจากกันไม่ได้ มันปล่อยมือกันไม่ได้ ยังทุกข์อยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้ อืม ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงในอนาคตเหรอ ดูเหมือนยังเป็นความทุกข์ใจ ดูเหมือนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหวงแหนกันอยู่ หวงแหนกันอยู่ไปไปกลับกลับ เดี๋ยวก็พัก เดี๋ยวก็เบรก แล้วก็กลับมา เขาไม่ได้ไปไหนไกลหรอกค่ะ เบื่อเบื่ออาจจะหายไป เพราะไปทำงานอาจจะหายไป เพราะว่า เพราะว่าเขามีธุระปะปังอาจจะหายไป เพราะว่าเขามีสิ่งต้องทำอาจจะหายไป เพราะว่าเขาต้อง ต้องมีภาระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อารมณ์นี้ ไฟออฟ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้รักเรามากพอหรือเปล่าคะ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้รักเรามากพอ หรือว่าความรักนี้ที่เราวิ่งตามอยู่ฝ่ายเดียวนะ อารมณ์นี้ อ่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับความรักครั้งนี้ค่ะ สิบถ้วยเลยนะ สิบถ้วย หวงแหนอะไรกันอยู่จ๊ะ โชคชะตานำพาค่ะ บางคนเป็นคนเก่าๆในชีวิตยังขาดกันไม่ได้ แต่ก็ไปกันไม่ได้เช่นเดียวกัน โชคชะตายังนำความเจ็บปวดความทุกข์ความต้องการ และสร้างความเจ็บปวดให้กับคุณไม่ใช่น้อย โชคชะตายังทำให้คุณรู้สึกว่าหลุดจากสิ่งนี้ไม่ได้ มีบางสิ่งบางอย่างที่มันยึดติดในใจค่ะ การยึดติดทำให้เราทุกข์ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังยึดติดอยู่ ถ้าคุณยังอยากอยู่ ถ้าคุณยังต้องการอยู่ นั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกข์กายทุกข์ใจมากๆเลยนะ มากจริงๆ ปล่อยก็ไม่ได้ วางก็ไม่ได้ ถอยก็ไม่ได้ เดินหน้าก็ไม่ได้ ทำอะไรได้บ้างล่ะ ไม่ได้ นอกจากทำใจค่ะ ถ้าคุณอยู่ในความรักที่มีสติ บางสิ่งบางอย่างที่ใช่ มันก็คงอยู่ ถ้าไม่ใช่ มันก็คงไป อารมณ์แบบนั้น ถ้าคุณทำแบบได้แบบนั้นนะ ทุกอย่างมันก็จะไม่มีปัญหา แต่ว่าบางทีเรารักมากเกินไป หวงมากเกินไป ต้องการมากเกินไป อย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างจะทำให้ปัญหามันเกิดทีเดียวนะจ๊ะ อืม อ่ะ เห็นไพ่แล้ว ปวดหัว บางคนหวงแหนค่ะ ความทรงจำ บางคนหวงแหนสิ่งเก่าๆ ขอไพ่แนะนำหนึ่งใบ Six of Pentacles อีกใบ The Magician อยู่อย่างชาญฉลาดค่ะ ไพ่บอกว่าคุณรู้ว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์เพราะอะไร มันสุขบ้างทุกข์บ้าง คุณรู้ทุกอย่าง เพียงแต่ว่าทำใจได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ทุกข์บ้าง สุขบ้าง The Magician คุณรู้ แค่ว่าคุณรู้คุณมีสติก็น่าจะเพียงพอสำหรับการดำเนินชีวิตในเรื่องของความรักนะจ๊ะอืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาใต้คลิปมีไลน์สวัสดีค่ะ